โอ้ย ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปี 67 ครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ เราก็มาโทร 1ครับ ก็ไม่มีใครมาหรอกครับ เสี่ยเขาบอกว่าจะเอารถไปทำหรืออะไรแบบไหนก็ไม่รู้ เราก็เดินไป เดินหา อันนี้แปลว่ารอยฮิตาชิหรือเปล่า ขยับรถมาจอด พ่วงเนี่ยก็ต้องไปทำโซ่ ต้องไปทำโซ่นะ ไม่งั้นกระบะแบะ ถ้าไม่ใส่โซ่กระบะแบะแน่นอน ต้องไปทำโซ่ ทำสลัก ต้องเชื่อม ถอดฝาท้ายออก แล้วก็ถอดลูก ถอดลูกไว้ ต้องทำที่หนุนละ นี่ ยก ถอยขึ้นไปทำไมข้างบนนู้น เกือบจะตกมาถึงหัวเก๋ง นี่ถ้าไม่มีกองหินนี่ก็เอาเข้าไปหมุนข้างในได้เลย รถพ่วง มีกองหินอยู่ ยังไม่มีใครมาหรอกครับ ต้องไปขยับรถ <coughs> หกล้อออกจากแท่นเขาก่อน นี่ถ้าเป็นลูกดำก็คือว่าแจ๋วเลย แต่ไม่ใช่ดำ ที่ยางอะไหล่ก็ไม่มี โอ้ยมันไม่มีโซ่ตัวนี่ ที่หมุนยางอะไหล่ เงียบกริบเลยครับ นู่นแหละ แล้วรถแมคโครเดินไปไหนเห็นแต่รอย อ๋อเขาเดินมาเขี่ยดิน แล้วก็ถอยรถไปจอด จอดกี่วันเลยเนาะสตาร์ทติดไหมเนาะรถหกล้อ <coughs> เห็นแต่รอยครับแมคโคร เห็นแต่รอย เดี๋ยวต้องไปบิดกุญแจดูก่อนสตาร์ทติดหรือเปล่า ก็นู่นแหละครับ 3-4 นู่นแหละครับถึงจะได้เริ่มลงงานเริ่มทำงานกัน ก็โทรบอกให้ผมมา ก็หายเงียบกันหมดเลย ลองสตาร์ทรถดูติดหรือเปล่า โอ้ ล้างสะเอี่ยมเลย มาต้องเลี้ยงเบียร์เขาแล้วนี่ เขาล้างรถสะเอี่ยมเลย ตัดติดหรือเปล่า ลองดูลองดู ว้ายหมดแบตครับ บางทีมันอาจจะแชะและติดเลยนะ เราต้องแบบใจเย็นๆนะ หมดแล้วหมดไฟแล้วครับ หมดไฟแล้วครับผม แต่ถ้าวิ่งมันได้ชาร์จมันก็ไม่เป็นไร ตัดไม่ติดครับ
รถผมน้ำมันมันระเหยเลย
เอ๊ะ ไหน น้ำมันระเหยอะไรก็ขับไปสุรินทร์ไม่ได้เติม ว่าน้ำมันระเหยอะไรล่ะ <laughs> ขับไปสุรินทร์ไม่ได้เติมมันก็หมดนี่แหละ
500ได้เต็มแกลลอน
เต็มเลยแหละครับ ทุกวันนี้เขาเดินตรวจแบบเข้มเลยเรื่องน้ำมันเนี่ย
แกลลอนนี้ดูอ่ะ18 ลิตรอ่ะ500เกือบเต็มอ่ะ
นั่นแหละ
เกือบ18 ลิตรอ่ะ
ก็500มันได้17 ลิตรไง
67เลยอ่ะ
ครับนั่นแหละ คิดดูไหม ลุงขับไปจันทร์ลุงเติมน้ำมัน1,100อ่ะ รถฟอร์ดลุงอ่ะเนี่ยคันเนี้ย เติมน้ำมัน 1,000 ไปกลับได้ เชื่อไหมล่ะ
เชื่อ
<laughs> บางคนก็บอกโอ้ย 1,200 1,300นู่นครับว่า
จันกี่กิโล300ป่ะ
300 กว่า เติมน้ำมัน 1,000 บาทไปกลับได้สบายๆเลย
ไปวันไหน
ไปเมื่อวาน กลับมาถึงนี่4 ทุ่ม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ